ทุกคนครับเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ เวลาทำ Microsoft Word ในเรื่องของตารางแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ
เหตุการณ์วางปุ๊บ โอ้โห สนุกแล้วทีนี้ เดี๋ยวคุมลากเส้นแป๊บ
โอ้โห อันนี้คืองานคลาสสิกนะครับอ่ะเดี๋ยวรอน้องก็ลองทำดูกันนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นฮะ
คุม
เวลาจะทำตาราง Word ทุกคนทำอย่างนี้ไหมครับเนี่ย
ใส่เส้น ใส่เส้น
โอเคตีตารางโอเค
Copy ไปวางตรงนี
โอ้เค ซึ่งวิธีการในการทำอย่างเงี้ยมันไม่ work เพราะมันก็จะมาแค่หน้าเดียว หัวตารางครับทุกคนวิธีการเซตหัวตารางใครที่ copy paste อย่างนี้เติร์ดๆนะครับเราจะ
อ้าว
set up ด้วยการ undo ก่อนนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งก็คืออย่างหัวตารางสีเหลืองนี้ครับเราสามารถทำการเอา
สีเหลือง
cursor ไปคลิกหรือจะคลุมก็แล้วแต่เนาะคำสั่งที่เราจะใช้ในการทำนะครับ
คุม
เพื่อให้มันได้โครงสร้างเนาะก็จะมีที่ป้าย table layout แล้วก็ เลือกว่า
Table layout
repeat header row ตุ้ม
header row
นะมันจะโชว์ทุกๆอันนะดังนั้นตรงนี้เราจะสามารถ
อ๋อ
manage ก็ได้ แก้หน้าเดียว แล้วก็ทุกหน้าก็จะเปลี่ยนอัตโนมัตินะดูแลง่ายครับทุกคนแล้วก็จัดการดีมันคือตารางเดียวกันมันคือข้อมูลเดียวกัน
อันนี้ของดี ดีอันเนี้ยไม่ต้องมาคอยก๊อปแล้วแหม
ได้เลยเนาะ
เมื่อก่อนก๊อปวางก๊อปวาง very good.